พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โพใหญ่สวัสดีครับมื้อนี้ก็วันอาทิตย์ครับที่นัดไว้ที่นัดลูกค้าไว้เพิ่นว่าสิมาเอาเถนกวาดล้าน เพิ่นสิมาเอาเถนเอ่อเถนเถนกวาดล้านที่เพิ่นนัดไว้วันอาทิตย์นะครับเนาะเพิ่นมาฮอดแล้ว นะครับเพิ่นมาจากเอ่อกีบหมูครับกีบหมูกีบหมูแถวหาไทยลาดนี่แหละครับใกล้ๆพ่อใหญ่อ้วนกับบ่ไกลเท่าใด เดี๋ยวเบิ่งซะก่อนครับเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปเรามากับผู้ใดแน่นั่นครับผู้จ่ายเงินหันหน้ามาดูผู้จ่ายเงินนั่นน่ะเห็นบ่นี่แหละครับนี่แหละคนสวยผู้จ่ายเงิน
สวยสวย
มาลักเอาใบหยาพ่อใหญ่อ้วนนี่เห็นบ่นี่ หนานเฉาเวยพ่อใหญ่อ้วนปลูกไว้เยอะแยะแล้วเอาไปกินแล้วว่ะเพิ่นว่ามันดีเอาดีแนวไหนก็บ่ฮู้ล่ะ อันนี้ผู้สาวท่อบอครับอันนี้ผู้สาวท่อบอ
อย่าลืมกดติดตามให้ในเด้อ
ครับนี่ก็คือเพิ่นมาเอา มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนก็ขึ้นนี่ครับเห็นบ่นี่ขึ้น ขึ้นโค้งไว้ ของไอ้เสือตบตูดสองข้างขึ้นไว้ได้สี่โตก็เหลืออีกสองเป็นหกก็เดี๋ยวสิขึ้นด้วยครับ มื้อวานนี่ได้เสือตบตูดข้างเดียวหกโตมื้อนี้ก็สิให้เฮ็ดเสือตบตูดสองข้างอีกหกโตนะครับ สำหรับลูกค้าเพิ่นมานะครับ มื้อนี้ก็ ฟังความรู้สึกเพิ่นละกันครับว่าเพิ่นเห็นได้ยังไงว่าพ่อใหญ่อ้วนขายเพนียดนะครับเนาะเอาเลยครับ
เห็นอยู่ใน ทูนูละ ทาดีอยู่งาม กับนี่ละไม่สาวแล้วตั้งไม่สาวมากน่ะ แต่จะลองเลยเนาะ
เออก็ว่าไปโลดเจ้าก็จะไปเจ้าไปต้อนนกเลยบ่เจ้าไปต้อนนกเลยบ่
ว่าจะไปต้อนกละได้อะ
ว่า
กันเนียนว่าจะไปต้อนกถึกใจเง่าดี
ถือใจบ่ครับถือใจบ่ครับยาวบ่ เออ
เป็นตานกบ่เกียดบ่หยัง
เบาอยู่บ่
นะเบาดีขอท่า
อืม
งามบ่ล่ะจ้ะ
งามงาม
อืม ก็ถืออกถือใจอยู่ดอก
อ่าถืออกถือใจ
เออตามที่เราอยากได้ เราพ่อใหญ่นี่เป็นจังไดพ่อใหญ่นี่เจ้าอยู่ไสนี่พ่อใหญ่นี่
อืมไปยังนี่ก็อยู่น้ำกันพุ่นละ
บ่บ้านอยู่ไสครับอำเภอใดจังหวัดใด
บ้านก็อยู่พุ่นละทักขอนแก่นละ
บ่
ดินดำน้ำซุ่ม
อืม แม่นบ่บ่เป็นกาฬสินธุ์ที่ดินดำน้ำซุ่มบ่มันคือขอนแก่น
ขอนแก่นกับน้ำซุ่มคือกัน
อ๋อเจ้าเอาหยังอยู่บ่เจ้าเอาเพนียดอยู่บ่
เอาอยู่ตัวหนึ่งที่กันละเนี่ย
ใส่ตัวไหน
เนี่ยตัวว่างอยู่ขาวๆเนี่ย
นั่นละ
บ่ อันนั้นเอาไปคันเจ้าสิเอาข่อยลดให้เจ้าพิเศษ
เนี่ย นี่ละเอาตัวนี้ละเนี่ย
เออเอาไปเลย ตัวนั้นน่ะ
เอาตัวนี้ละ
อืม ก็ดีคือกันครับเร็วคือกันบ่ต้องห่วงครับน้ำหนักทุกโตสปริงทุกโตแน่นอนเปี้ย
กันหมดละ
เออรวดเร็วทันใจ
เราใส่หอดพอกไว้เห็นย่างดีมันก็น่ะ
อืม เนี่ยครับใส่แนวใส่เข่าไว้เรียบร้อยแต่ว่าจะไปเปลี่ยนใหม่เด้อ
เอาอยู่แล้วบ่เอานกใส่ให้
ดีแล้วเอาลงใส่ให้พร้อม
อืม นกผู้เจ้าก็หลายอยู่บ่ต้องเอาดอกอืมหลายอยู่
คือบ่มาฝากเลยติ
คือบ่เอานกมาฝากนะ นี่แหละครับขอขอบคุณหลายๆที่เพิ่นมาแล้วก็งวดหน้าเพิ่นสิมาเอาอีกอยู่เพิ่นว่าแม่นบ่ครับ
เออมาเอาอีกเรื่องหวนนะ
แม่นวลหนาสิมาอีก
เออสั่งไว้นะครับเด้อสั่งล่วงหน้าไว้เด้อพ่อใหญ่อ้วนก็เฮ็ดบ่ทันดอกนี่หลายๆนี่ก็สิไล่ส่งไล่ส่งก็คือสิหมดอันนี้ตามลูกค้าเพิ่นสั่ง ที่หอยอากลากอยู่นี่ ก็หอยได้แต่มื้อนี้แหละครับมื้อรุ่นก็คือสิหมดแล้ว เนี่ยบ่นี่ ไล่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 ไปก็คือสิหมดมืออื่นมือฮื้อนี่เกลี้ยง ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่มาอุดหนุนพ่อใหญ่อ้วนก็เจอกันใหม่เนาะครับเนาะงวดหน้างวดรุ่นที่มา
กันไหม
เอาเพนียดอีกขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ